รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ง้างกันเอาไว้หลายๆคนยังแบบอืมนะระหว่างนะครับพี่น้องคู่นี้
ศึกพี่น้อง
นะครับ คุณเจและคุณจูเนียร์
ค่ะ
คุณเจพี่สาวตอนแรกเหมือนจะต้องไปจะต้องไปแต่สุดท้ายยังไม่ไป ยังไม่ยอมไปง่ายๆนะครับตอนนี้สามารถตีกลับขึ้นมา สามพัน ต่อ เก้าพันแต่ว่าสุดท้ายก็คือยังตามน้องสาวอยู่จากคราวที่แล้วคุณเจได้ไป
ค่ะ
เท่ากับว่าเริ่มต้นวันนี้ จูเนียร์จะต้องเป็นคนสู้ เก้าพัน ต่อ สามพัน เราสามารถปิดจ็อบพี่สาวเราได้เลยทันทีถ้าเรากล้า สู้ถึง สามพัน หรือเปล่า
เอาสองพันก่อนค่ะเดี๋ยวพี่ไม่ให้กลับบ้านด้วย
เออเดี๋ยวพี่ให้กลับบ้านมาด้วยกันด้วยเรื่องของเรื่อง
มารถพี่สาวเหรอจ๊ะ
ค่ะ
แล้ว
จบแล้วล่ะ
แล้วถ้าเกิดอยู่ดีส่งพี่กลับบ้านแล้วพี่จะรอไหมครับ
เดี๋ยวกลับก่อนค่ะนี่
ขอกลับก่อนนะชัดเจนไม่คิดมากด้วยเดี๋ยวกลับก่อนค่ะ นะมาโอเคคนละ สองพัน ครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางถ้าเกิดคุณเจได้ไปครับขึ้นตาม กลับมาที่ ห้าพัน ต่อ เจ็ดพัน เลยจะห่างกันอยู่แค่ สองพัน เท่านั้นเอง มาครับมาที่มือที่โพเดียมตาที่จอหูรอฟัง สี่พัน ตรงกลาง ดาวินชีขอสี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
คาซัคสถานค่ะ
คาซัคสถาน ถูกต้องครับ พี่เข้าใจและเชียร์
ทำไมคะ
ว่าความสะใจของน้องที่มี
ใช่
เวลาที่น้องตอบได้นี่คือแบบ คือเธอแบบว่าขิงมากอะ
ขิงสุดๆ
ตอบเสร็จปุ๊บ <laughs> หันมาแล้วก็มองพี่แบบว่า
ปกติจะหันมายิ้มกับฝั่งนี้ไงพอหันมา
เออ เออ
<laughs> นี่
เออมีความขิงมากมีความขิงมากคาซัคสถานภาพแรกรถนะครับก็คาภาพที่สองการซักผ้าก็ซักสถานีรถไฟหรือสถานีแต่ภาพสุดท้ายบอกว่าเอา
ค่ะ
e ออก
ค่ะ
ก็เหลือแต่ สถานคาซัคสถาน หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน ครับ มีแววว่าน้องจูเนียร์ของเรานะครับผมจะเก็บไปได้อีก หนึ่งหมื่นสองพัน ในรอบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ต้องมาดูกัน หมดหน้าตักคุณเจครับ
บ้านอยู่ไกลไหมคะทั้งคู่
ไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกลจูเนียร์เดินกลับได้นะลูก
ไม่เดินค่ะ
เดี๋ยวหนูเอาเงินรางวัลขึ้นแท็กซี่กลับก็ได้ค่ะ
เน่ เน่
เห็นไหมทะเลาะกันแน่
<laughs> เออ
ไม่เกี่ยวแล้วนะ
เออ เอาล่ะ สองพัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณเจ พี่สาวของคุณจูเนียร์ขอย้ำ
อย่ายอมอย่ายอมค่ะ
เรามาดูกันว่าเธอจะไปต่อได้หรือไม่นะครับและก็เป็นโอกาสที่น้องจูเนียร์นะครับจะสามารถปิดจ็อบแชมป์สมัยที่สี่พร้อมกับเงินรางวัลสะสมไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน ตรงกลางโอกาสปิดจ็อบของแชมป์ครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ที่เช็ดเท้าของวรเวท ที่เช็ดเท้าของวรเวท
แชมป์ครับ
พรมแดนค่ะ
พรมแดน ปิดจ็อบครับ ที่เช็ดเท้าก็พรมเช็ดเท้าของวรเวทก็แดนวรเวทนั่นเองพรมแดนปิดจ็อบแชมป์สมัยที่สี่เงินรางวัลสะสมอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ และขอเสียงปรบมือดังให้กับพี่สาวน้องจูเนียร์ครับคุณเจวันนี้กลับไปก่อนกับเงินซีล สองพัน บาทครับ ตอนนี้แชมป์ไปแล้วสี่สมัยครับเงินรางวัลสะสมก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทครับ
ถือว่าสองสมัยล่าสุดเธอเก็บไปได้เยอะเลยนะคะ
ได้เยอะเลยใช่และนี่ก็เป็นสมัยที่เธอจะต้องทำให้ได้อีกครั้งสมัยนี้ไม่รู้ว่าเธอจะเก็บไปได้อีกเท่าไหร่แต่ขอให้ทำได้
ค่ะ เธอจะได้แอร์ไปหรือไม่นะคะสำหรับแชมป์จูเนียร์ของเรานะคะสำคัญมากกับคู่ต่อสู้คนต่อไปจะเป็นคนไหนค่ะ random กันเลยค่ะ หยุดอยู่ที่เบอร์ห้าโอ้โหเหมาะมากในจังหวะนี้
เบอร์ห้าครับ
ครับ
นะคะ
ครับผม
คุณตุล
ครับผม
ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่เก็บ steal ได้เรื่อยๆแต่เชียร์แอบเห็นอยู่สองครั้งหลังที่คุณกดมาไม่ถึง
อ๋อ ใช่ครับ
ฉะนั้นแล้วศึกนี้ สุดๆเลยนะคุณตุลนะ
ครับ เต็มที่ครับ
เต็มที่นะคะ
ครับผม
ปรบมือให้คุณตุลด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตุลครับ
ครับผม
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทครับ
สตีลมาแล้ว สองพัน
ครับผม
มีความมั่นใจแค่ไหนครับ
โอ้ ก็พอเจอน้องเริ่มลดไปหน่อย <chuckles> จริง ๆ ก็มั่นใจมาจากบ้าน แต่วันนี้น้องเขาแรงเหมือนกันครับ
จะบอกว่าสองสมัยแรกอาจจะดูแผ่วๆนะสำหรับน้องจูเนียร์แต่ว่าพอมา สาม สี่ นี่โอ้โห
ครับ
โชว์ฟอร์มเต็มที่มาก
ขาขึ้นเลย
เมื่อยหรือยังน้องคะ
ไม่เมื่อยค่ะ
ไม่เมื่อยนะ
ครับ
<chuckles>
ส่งพี่สาวกลับบ้านไปคนหนึ่งแล้วด้วย คุณตุลลงมาจากตรงนู้นลงมาตรงนี้ความรู้สึกมันแตกต่างไหมครับ
ต่างมากครับ ต่างมาก
ความตื่นเต้น
ก็ยังตื่นเต้นอยู่นิดหน่อยครับ
ยังตื่นเต้นอยู่นิดหน่อย
ครับ
ต้องเรียบเปลี่ยนกลับมาให้เป็นสติและสมาธิของเรา
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปครับ Davinci ใส่ให้คนละหนึ่งหมื่นครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสามพยางค์ สาม พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์สองคนแล้วค่ะทีม steal ค่ะ
ตอบครับคุณตูนครับ
ยาพารา
ไม่ใช่ครับ
ได้ตอบ
เบอร์สองครับ
ได้ตอบเมื่อกี้ตกใจนึกว่าไม่ได้ตอบเชิญเลยค่ะ
ภรรยาครับ
ภรรยา ถูกต้องครับ ภาพแรกพาราดอนนะครับผม และภาพที่สองบอกว่าไม่เอาดา
ค่ะ
ก็ตัดดอเด็กและสระออกไปจากคำว่าพาราดอนและก็เอาคำว่ายาไปใส่ก็จะได้คำว่า ภรรยานั่นเอง
ค่ะ
รับไป สองพัน ครับ ไม่เป็นไรครับครึ่งข้อแรก จูเนียร์เขารู้ครับมันรู้สึกยังไง ยังเหลือคนละ แปดพัน เสมอกันอยู่ครับสู้กันมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับผม ใครได้ไปคนนั้นขึ้นนำ บอกเลยว่าในสมัยนี้สมัยที่ห้าที่น้องจูเนียร์กำลังป้องกันอยู่นั้นน่าจะสำคัญสำหรับเธอและอาจจะสร้างความกดดันให้เธอก็ได้อาจจะเป็นโอกาสดีครับคุณตุลที่จะโค่นเธอให้ได้
อืม
อีกนิดเดียวค่ะจูเนียร์คะรับไปเลย Air Carrier X Inverter Plus Air รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Carrier ที่ plus ไปด้วยหลายสิ่งมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น plus ไปด้วยฟังก์ชันต่างๆ plus ไปด้วยการดีไซน์นะฮะรูปแบบใหม่นะครับสวยหรูและก็ยัง plus ไปอีกกับระบบฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สามารถกำจัดไวรัสได้เหมาะมากๆกับพวกเราในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้และสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมีข่าวดีมาจาก Air Carrier นะครับเพราะว่าเดือนนี้ Air Carrier เขามีแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟนะครับผมรับค่าไฟฟรีสองเดือนนะครับเมื่อคุณเลือกซื้อ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้ครับคิดได้หรือยังว่าจะเอาสีอะไรคะ
เอาสีขาวก็ได้ค่ะ เอาไปปลอบใจพี่เจ
กำลังจะว่าอย่างนั้นเลยทีเดียว
น่ารัก
กำลังจะกำลังจะพูดเลยว่าแหมปลอบใจพี่สาวนะยังมีความขิงอยู่ขณะที่พี่สาวออกไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใจนะผมฟังอย่างมันก็ยังขิงอยู่
อ่ะเอาไปปลอบใจพี่เขา
อ่ะ เออ
<laughs>
มา สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ ตอนหุงใส่น้ำเยอะไปหน่อย มาครับจูเนียร์ครับ
ชำแหละค่ะ
ช้ำแหละ
โอ้โห
ถูกต้องครับ ตอนหุงใส่น้ำเยอะไปหน่อยก็เลยกลายเป็นแฉะข้าวแฉะหรือแฉะนั่นเองและภาคที่สองก็ลำต้นคือลำไผ่
ค่ะ
นะมาเป็นลำก็แฉะลำชำแหละหนึ่งหมื่นต่อ หกพัน ครับ
หาเครื่องของเธอจริงๆด้วยใช้เวลาน้อยมากๆเลยนะคะ
น้อยมากเธอเครื่องติดแล้ว
ครับ
มาครับคุณตุลครับ
สองพันครับ
สองพัน โอเคมารวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และ สี่พัน นี้ถ้าเกิดคุณตุลดึงไปได้เสมอกันที่ แปดพัน ครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ใครแพ้ต้องตัดสิ่งที่ใช้ฟังทิ้ง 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 ใครแพ้ต้องตัดสิ่งที่ใช้ฟังทิ้ง
ไม่มีใครใช้สิทธิ์เลยค่ะ
เสียงเขาบอกว่าใครแพ้ต้องตัดสิ่งที่ใช้ฟัง
อ๋อ
ทิ้ง ใครแพ้ก็คือคนนั้นพ่ายถ้าเกิดคุณพ่ายขึ้นมาต้องตัดสิ่งที่ใช้ฟังทิ้งก็แปลว่าเราจะต้องเสียหูแน่นอน
ค่ะ อ่า
พ่ายเสียหู
โอ้โห
ผู้เสียหาย
เสียหายทั้งสตูจริงๆ
Davinci ขอคืน สี่พัน
โอ้โห
ตอนนี้แชมป์ของเราเหลือ แปดพัน นะครับผมคุณตุลเหลือ สี่พัน รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน ยังที่รักษาเก็บไว้ได้ สู้กันมาครับอีกคนละ สองพัน ตรงกลางครับ เป็น สี่พัน และก็เป็นโอกาสตีเสมอคุณตุลอยู่เรื่อยๆนะครับ สี่พัน นี้ถ้าเกิดดึงกลับไปได้เสมอกันที่ หกพัน เราไปดูครับว่ารอบนี้ ใคร จะได้ไป สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ สิบวินาทีครับ ห้าวินาที ได้ไหม
มีคนกดค่ะ เบอร์สิบค่ะเชิญเลยค่ะ
ยำเล็บมือนางครับ
ยำเล็บมือนาง ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของยางนะภาพที่สองคือเล็บมือ ภาพที่สามภาพสุดท้ายนะชี้ไปที่ผู้ชายที่กำลังวิ่งนำอยู่ก็คือนำยางเล็บมือนำยำเล็บมือนางรับอีก สองพัน ครับ
โอ้ยินดีด้วยคุณเจ
บอกแล้วไงพูดปุ๊บหลุดปั๊บ
จริงๆเลยล่ะ
หลุดไปจริงๆเลยทำให้ตอนนี้ทั้งบอร์ดนะฮะเหลืออยู่ แปดพัน
ค่ะ
หกพัน อยู่ที่คุณจูเนียร์แชมป์ของเรา สองพัน อยู่ที่คุณตุล
อืม
ไม่ได้ใช้สิทธิ์กัน เท่ากับว่าข้อนี้ คุณตุลต้องหมดหน้าตัก แต่ไม่หมดโอกาส พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
หมดหน้าตักคุณตุลครับ ในขณะเดียวกันนั่นก็หมายความว่า น้องจูเนียร์ มีโอกาสปิดจ็อบสูงมาก จะปิดเองได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้แต่ถ้าปิดขึ้นมา Air Carrier X Inverter Plus Air รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Carrier เป็นของคุณทันทีแล้วค่อยเอาไปขิงพี่สาวได้เลย
<laughs> เอาไปปลอบใจพี่สาว
อ๋อปลอบใจพี่สาวแต่คุณตุลครับคุณเองก็มีโอกาสที่จะสกัดฝันของเธอไว้ได้เพราะเธอเหลืออยู่แค่
ค่ะ
สี่พัน สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือดึง สี่พัน ตรงกลางนี้กลับมาเพื่อให้เสมอกับเธอที่ สี่พัน ให้ได้ ถ้าทำได้ผมว่าแชมป์มีหนาวเหมือนกัน สี่พัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณตุล Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ สี่พัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณตุล Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณตุลครับ
เรื้อรังครับ
เรือรัง ไปต่อครับยังไม่ได้แอร์ ภาพแรกภาพของเรือนะฮะใส่ไม่โทรจากผู้หญิงที่โทรศัพท์อยู่นะฮะขึ้นไปก็เป็นเรือทันที และภาพสุดท้ายก็รังผึ้งก็รังเรือรังเสมอกันที่ สี่พัน
โอ้โฮ
ครับ
เรื้อรังจริงๆ
เรือรังจริงๆจะแอร์หรือไม่แอร์ล่ะตอนนี้เหลืออยู่เท่ากันนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมระหว่างแชมป์ของเราคุณจูเนียร์กับคุณตุลผู้ต่อสู้ซึ่งเมื่อกี้นี้
โอ้โฮ
นะครับเหมือนจะต้องกลับแล้วนะฮะเหมือนแชมป์ของเราจะได้แอร์แล้วแต่คุณตุลคู่ต่อสู้ของเราไม่ยอม
นั่นสิ
ดึงกลับมาได้จนเสมอกับแชมป์ที่ สี่พัน ตอนนี้มีค่าเท่ากันอยู่ที่ว่าใครดีใครได้ ถ้าจูเนียร์ไม่ดีไม่ได้แอร์ ซึ่ง โอกาสที่จะได้แอร์ของเธอนั้นอยู่แค่เขาเรียกถือรีโมทแล้วอะ ถือรีโมทแล้วถือรีโมทไปแล้วแต่แค่ยังกด
อืม
on ไม่ได้เท่านั้นเอง
แล้วมีคนดึงรีโมทกลับไปด้วยตอนเนี้ย
เออตอนนี้คือแบบจะยังไงดี
โอ้โฮ ละครเรื่องนี้เข้มข้นเหลือเกิน
เข้มข้นมาก
ค่ะ
สู้เท่าไหร่คะจูเนียร์คะ
สองพันค่ะ
สองพัน มารวมเป็น สี่พัน ตรงกลางครับ ถ้าคุณตุลได้ไป ขึ้นนำทันที หกพัน ต่อ สองพัน แล้วเดี๋ยวมาดูว่าแชมป์ของเราจะแบ่งเล่นหรือจะเทหมด ถ้า สี่พัน ตรงกลางนี้หลุดไป ข้อหน้าหมดหน้าตักคู่ นะครับ สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
กลบหลุมศพแทนฉันหน่อย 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 กลบหลุมศพแทนฉันหน่อย
สิบวินาที จูเนียร์ครับ
ฝากฝังค่ะ
ฝากฝัง ถูกต้องครับ กลบหลุมศพนะฮะก็คือการฝังแต่ว่าแทนฉันหน่อยเนี่ยก็แปลว่าเขากำลังฝากอยู่กลบหลุมศพแทนฉันหน่อยฝากให้เธอฝังให้หน่อยสองพยางค์ฝากฝัง หกพัน ต่อ สองพัน ครับ โอ้โหไม่เสมอแล้วตอนนี้ขึ้นนำถึง หกพัน ต่อ สองพัน เลยทีเดียว คุณตูนก็ต้องกัดฟันละตอนนี้
ครับ
ต้องกัดฟันพร้อมสมาธิเอายังไงครับกับ สองพัน สุดท้ายที่เหลืออยู่
แบ่งก่อนครับ
แบ่งก่อนนะครับมาครับรวมกันคนละ หนึ่งพัน เป็น สองพัน ตรงกลาง ซึ่งทำให้ สองพัน ตรงกลางนี้ต่อให้คุณตุลได้ไปก็ยังไม่ตีเสมอต้องทำให้ได้สองข้อติดแล้วกลับขึ้นนำทันที สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณตุลครับ
มีอะไรครับ
ไม่ใช่ครับ สิบวินาที
ใจลอยค่ะ
ใจลอย ถูกต้องครับผม ภาพแรก คุณจอยนะครับก็จอยภาพสองน้ำไหลนะฮะไม่เอาหอหีบก็เป็นไหลนะฮะจอยไหล ใจ ลอยใจลอยไปนิดคุณตุลเมื่อกี้
ดูดูดูชื่อดาราผิดคนครับ
ครับผม นะสองพยางค์ด้วยนะครับ เจ็ดพัน ต่อ หนึ่งพัน ครับ ต้องบอกไปไปมาก็เล่นไปหลายรหัสกันเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้นะครับผมก็เหนียวกันอยู่พอสมควรเลยแต่ว่าตอนนี้
ใช่ค่ะ
น้องจูเนียร์ถืออยู่ เจ็ดพัน ในขณะที่คุณตุล เหลืออยู่ หนึ่งพัน นั่นหมายความว่าในข้อต่อไปนี้ คุณตุลไม่สามารถแบ่งเล่นได้ ต้องหมดหน้าตัก แต่ว่า ดูซิคนเรา
ทำไมคะ
จะได้แอร์อยู่แล้วเชียว เวลาก็ไม่เป็นใจ
โอ้โห
เวลาหมดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ก็ต้องมาดูกันละว่าน้องจูเนียร์จะสามารถได้แอร์หรือเปล่า
ค่ะ
ถือรีโมทอยู่ดีคุณตุลมาดึงไปซะงั้น เรามาดูว่ารอบนี้เนี่ย เธอจะได้หรือเปล่า แต่ต้องติดตามชมในครั้งต่อไปเพราะวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆผมและ Davinci ทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ พี่บิ๊กจ๊ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีอะไรมานำเสนอเราคะพี่
สิ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือการเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพของตนเองนะครับสิ่งที่เราควรจะทำก็คือรับประทานอาหารให้หลากหลายให้ครบห้าหมู่
ค่ะ อื ม
ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
ที่สำคัญสำหรับผมนะครับ เสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี นั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะรับประทานอะไรเนี่ยเราก็ต้องศึกษาเลือกให้ดี เลือกที่ได้มาตรฐานที่ผมมั่นใจถั่งเช่าตัวนี้ก็เพราะว่าโรงงานผลิตได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี รางวัลสินค้าขายดีจากวัตสันในปี
อืม
สองพันยี่สิบนอกจากนั้นในปีที่แล้วยังได้รับรางวัล Top Brand Awards สองพันยี่สิบ แล้วก็อาเซียน Top Quality Awards ใน สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับ
ถ้าอย่างนั้นขอโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้เลยค่ะ
มาวันนี้นะครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุดในหกกล่องในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น แต่พิเศษสุดๆ คือถ้าคุณสั่งซื้อ สอง ชุดก็รับฟรีไปเลยกาแฟผสมถั่งเช่า และสารสกัดเห็ดหลินจือจำนวน หก ถุงเนี่ยรวม สามสิบ ซอง เท่านั้นยังไม่พอครับยังรับเพิ่มเซรั่มคิวตินตัวนี้นะครับช่วยบำรุงหนังศีรษะและดูแลเส้นผมตัวนี้นันเน็กก็เป็นพรีเซนเตอร์และเขาก็มั่นใจเลือกใช้เซรั่มคิวตินรับฟรีไปเลย
ค่ะ
หนึ่ง ขวดทั้งหมดนี้ในราคาเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะครับขอจำกัดสิทธิ์ในการสั่งซื้อท่านละไม่เกิน สอง ชุดครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือที่ ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยครับ
เห็นว่ามีชุดทดลองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชุดทดลองเนี่ยหนึ่งกล่องราคา สามร้อย บาท ก็โทรมาหมายเลขเดียวกันนะครับ
อืม
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือที่ ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
เดินเข้าไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น รวมถึง ซี เจ Supermarket มีขนาด สี่ แคปซูลในราคาเพียงแค่
ค่ะ
สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับนอกจากตัวผมที่มั่นใจนะครับทานมาอย่างต่อเนื่องแล้วศิลปินดารามากมายครับทั้งในวงการบันเทิงแล้วก็วงการกีฬาคุณหนุ่มสอนราม
ค่ะ
คุณแพนเค้กคุณแม่ คุณไทยเอกพันธ์คุณตุ๊กกี้เสนาหอย คุณบอลพระดอน คุณสมจิตจงจอหอ ก็อยากให้ทุกคนมั่นใจในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี นะครับตัวผมเองเนี่ยต้องบอกว่าทานมาอย่างต่อเนื่องทานดีจึงอยากจะบอกต่อต่อคนที่เรารักครับ
ค่ะ โอ้ ถ้าดีขนาดนี้ขอโปรโมชั่นพิเศษอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ อ่ะโปรโมชั่นพิเศษนะครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุดมี หก กล่องนะครับในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น แต่พิเศษสุดๆก็คือถ้าคุณสั่งซื้อ สอง ชุดเนี่ยรับฟรีไปเลย กาแฟผสมถั่งเช่า และสารสกัดเห็ดหลินจืออีก หก ถุงสามสิบ
ค่ะ
ซอง เท่านั้นยังไม่พอครับ รับเพิ่มเซรั่มคิวตินบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมไปฟรีอีก หนึ่ง ขวด ทั้งหมดเนี่ยในราคาเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะครับโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือที่ ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยครับ ชุดทดลองเนี่ยหนึ่งกล่องราคา สามร้อย บาท และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
เดินเข้าไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น รวมถึง ซี เจ Supermarket มีขนาด สี่ แคปซูลในราคาเพียงแค่
ค่ะ
สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บิ๊กจ้ามากเลยนะคะที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเรานะคะขอบคุณค่ะแล้ววันนี้เราลาไปก่อนนะคะ
ด้วยความยินดีครับ ครับผมครับ ยินดีครับ
คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ